สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Money Buddy อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูตัวคำนวณภาษีนะครับ อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในฟีเจอร์แรกก็จะเป็นเรื่องของวางแผนเกษียณนะครับ ในฟีเจอร์นี้นะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ช่วงสิ้นปี หลายๆคนอาจจะมองเรื่องการคำนวณภาษีอยู่ ว่าจะต้องใช้ซื้ออะไรบ้าง ลดหย่อนอะไรบ้าง ปัจจุบันมีอะไรบ้าง และควรซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้อ่าฟีเจอร์นี้มาช่วยเพื่อนๆกันนะครับ ก็เราจะมาลองเล่นดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เลือกประเภทเงินได้ของเรานะครับ ก็จะเป็นประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเงินเดือนของเรานะครับตัวอย่างนะครับ เราจะใส่เงินเดือนเป็น ห้าแสน บาทนะครับ ต่อปีนะครับผม ต่อมานะครับบางท่านอาจจะมีดอกเบี้ยปันผลบัญชีเงินฝากนั่นนู่นนี่นะครับ เราก็มาใส่ในช่องนี้นะครับผม ช่องดอกเบี้ยนะครับ ครับ ในช่องดอกเบี้ยนะครับ เราก็อาจจะใส่เป็นสักประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่เราทำได้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องใช้ลดหย่อนค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ลดหย่อนตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าใครต้องการกรอกเองนะครับ ก็สามารถติ๊กช่องนี้ออกแล้วก็กรอกค่าใช้จ่ายของตัวเองเองได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นว่าให้ใช้จ่ายอัตโนมัติตามมาตรฐานไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับ ตรงนี้เราก็จะมีติ๊กลดหย่อนคู่สมรสนะครับ ใครยังไม่สมรสก็ยังไม่ต้องติ๊กนะครับ จำนวนบุตรบิดามารดาผู้พิการนะครับ หรือว่าค่าฝากครรภ์ค่าทำคลอดนะครับ ในปีนี้ ประกันสังคมนะครับ ก็ใส่ตามเท่าที่เราจ่ายเลยนะครับ ซึ่งสูงสุดก็จะคือ เก้าพัน บาทนะครับ ประกันชีวิตนะครับท่านใดมีทำก็ใส่กรอกได้นะครับผม อันนี้ผมจะยังไม่กรอกนะครับประกันสุขภาพ ประกันบิดามารดา หรือใครมีการลงทุน Thai ESG ต่างๆ ก็มากรอกตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงพวกกองทุนเพื่อการเกษียณนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ กบข กองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทได้มีการหักไปนะครับ ก็มากรอกตรงนี้ได้นะครับผม ประกันบำนาญ หรือช่วงต้นปีนะครับ ใครมีช็อป Easy e-Receipt นะครับ ก็มากรอกตรงนี้ได้ หรือมีดอกเบี้ยกู้บ้านสร้างบ้านใหม่นะครับ เงินบริจาคนะครับ อันนี้เราจะมาดูกันก่อนนะครับเบื้องต้นเราก็จะมีตัวประกันสังคมนะครับ ขึ้นมาบอกเลยนะครับว่าประกันสังคมที่เราจ่ายไป เก้าพัน บาท ช่วยให้เราประหยัดภาษีปีนี้ไป เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาทนะครับ ที่ทุกคนได้ก็จะช่วยประหยัดไป หกพัน บาทนะครับ ตรงนี้เราก็จะบอกได้เลยนะครับว่าที่เราซื้อไปทั้งหมดมีเท่าไหร่ ค่าลดหย่อนเราเท่าไหร่ ลดหย่อนไปกี่บาทนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ หลายๆท่านคงบอกว่า โอ้ เราจะต้องจ่ายภาษีเกินมาตั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อยากได้ภาษีส่วนนี้คืนนะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับ ว่าซื้ออะไรเพิ่มได้ลดหย่อนเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ใส่ประกันชีวิต เราจะซื้อประกันชีวิตเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อ่า ประกันชีวิต สองหมื่น บาท เราซื้อประกันชีวิต สองหมื่น บาท เราได้ลดหย่อนเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับ ตรงนี้จะเขียนบอกเราเลยนะครับผม หรือว่าใส่ประกันสุขภาพเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็จะบอกว่าประกันชีวิตเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ทำให้เราลดหย่อนเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ในตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะเหลือ อ่า ภาษีที่เราชำระเกินไป แปดพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้เราก็จะมี อ่า อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ ตรงนี้คือคำนวณภาษีอัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเอามาลดหย่อนภาษี อ่า ในที่นี้ผมอาจจะติ๊กเป็น อ่า กองทุน Thai ESG นะครับ สมมุติ แล้วก็ตัว <coughs> อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ผมจะติ๊กสองตัวนี้นะครับ และตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลดหย่อนจนถึงฐานไหนนะครับ ก็จะถึงฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหมดเลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะติ๊กเป็นเหลือฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆดูนะครับ กดคำนวณปุ๊บ ทีนี้มันก็จะออกมาแล้วครับ มีสองตัว ซึ่งจะเป็นตัว Thai ESG แล้วก็ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ทีนี้ฐานของเราก็จะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ในระบบส่วนนี้ก็จะเป็นการกรอกอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมาดูว่าเราอยากซื้ออะไรเพิ่มเติมลดหย่อนจนถึงฐานนี้ จะต้องซื้อเพิ่มเติมอีกประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะลบออกนะครับ โอเคครับผม ก็อันนี้ข้างล่างนะครับ ของการกรอกต่างๆ เราก็จะมีบอกว่าลิมิตที่เรากรอกได้คือเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ เราซื้อรวมกันได้ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ รวมกัน แล้วก็ตัวประกันสุขภาพซื้อได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขึ้น ครับผม อันนี้ก็เป็นระบบคำนวณภาษีคร่าวๆนะครับ ง่ายๆ <coughs> ที่ทำขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองใช้ในช่วงสิ้นปีนี้ หากเพื่อนๆลองใช้แล้วมี feedback ยังไง หรืออยากให้เพิ่มเติมส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ คุณสามารถติดตามเราได้ตามแพลตฟอร์มเหล่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ